ไปต่อกันที่การแสดงออกของศิลปินชาวจังหวัดสงขลานะครับเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับโดยเมื่อวานนี้เครือข่ายสภาวัฒนธรรมและเครือข่ายศิลปินพื้นบ้านรวมทั้งประชาชนในอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลานะครับได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมที่ชื่อว่าร่วมสามัคคีทำดีเพื่อพ่อโดยจัดขึ้นที่บ้านหนังเสงตำบลรัตภูมิอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาเนี่ยแหละครับจุดนั้นเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของอำเภอควนเนียงด้านหนังตะลุงโดยเฉพาะโดยกิจกรรมสำคัญที่ร่วมกันก็คือถือว่าเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกของกลุ่มศิลปินพื้นบ้านในอำเภอแห่งนี้ทั้งสาขาการแกะสลักรูปหนังตะลุงและสาขาประติมากรรมในการร่วมกันนะครับช่วยกันแกะสลักรูปหนังตะลุงเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจำนวนเก้ารูปขณะที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดสงขลาและสถานที่สำคัญต่างๆในภาคใต้เพื่อเยี่ยมเยือนราษฎรของพระองค์เมื่อครั้งอดีตนับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสองครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินลงมาภาคใต้เป็นครั้งแรก เช่นขณะเสด็จมายังที่ว่าการอำเภอรัตภูมิที่วงเวียนน้ำพุหาดใหญ่ที่พระตำหนักเขาน้อยอำเภอเมืองสงขลานะครับหรือว่าครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมชนเผ่าซาไก่ที่จังหวัดยะลารวมทั้งได้ร่วมกันปั้นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอีกหนึ่งชิ้นงานด้วย สำหรับพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งเก้ารูปเมื่อแกะและลงสีเสร็จนะครับก็จะนำไปใส่ในกล่องไฟเรียงต่อกันเป็นเรื่องราวสวยงามให้สมพระเกียรติและก็จะมีการจัดแสดงไว้ที่บ้านหนังสงเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้รวมถึงนำไปจัดแสดงตามงานต่างๆที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยครับ